สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็อยู่กับพี่โชคนะครับ วันนี้นะครับผมมาที่ศาลปู่ตาแก้วนะครับผมซึ่งไม่ได้มานานแล้วเนาะไม่ได้มาโดนแล้วเนาะพี่โชคเนาะ
ดน
ช่วงนั้นเข้ามาเนี่ยยุ
มันเป็นหลายเดือนยุ่งหน้าฝน
งจอท่านผู้ชมหน้าฝนนะครับช่วงนี้ก็ฝนก็บ่ทันได้ตกปานใดวันนี้แดดนะครับค่อนข้างจะแดด เหมือนพายุมันออกไปเนาะเพิ่งออกไปกำลังจะหนาวนะครับท่านผู้ชม
แม่น มีแดดมาแน่ก็ยุงก็สิบ่มีปานใดดอกครับ
แม่น
<laughs>
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับมื้อนี้มายามเว้นเนาะก็บ่เป็นตาย้านปานใด
อืม
นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับน้องน้ำ channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมก็ โอเคครับเดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย บ่ทันได้เข้าไปเลยครับอันนี้คือมาฮอดแล้วก็ตั้งกล้องเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม นะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับไปเบิ่งว่ามันหกบ่มีใบไม้ใบหยังบ่จะได้ทำความสะอาดนะครับก็ได้เตรียมของมาไหว้ ปู่นะครับทั้งน้ำ แล้วก็ขนมนะครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกันครับไป ครับท่านผู้ชมครับ โอ้แต่ว่าข้างในก็ยังสะอาดอยู่เนาะพี่โชคเนาะ
<laughs>
ยังสะอาดด้วยนี่แสดงว่ามี คนมาดูแลอยู่เนาะครับ นี่ครับศาลปู่ตาแก้วนะครับผม นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้แดดแจ่มแซม ดีแห้งบรรยากาศ แต่ว่ายามคืนเนี่ยผมบ่กล้ามาได้ครับอยู่นี่นะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็น หม่องปราสาทเนาะพี่โชค
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ ที่ถามเจ้าอาวาสเพิ่นนะครับ ข้างหลัง ก็บ่กล้ามาเนาะยามคืน นะครับพ.ศ.สร้างวันที่7 เมษายนนะครับ2542นะครับท่านผู้ชม นะครับ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยสำรวจนะครับเดี๋ยวมาเตรียม ของมาไหว้เพิ่นนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับจานเพิ่นหล่นแล้วผมเก็บขึ้นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยว มาเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้นะครับบอกกล่าวท่านนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวผมก็ได้ เตรียมนะครับ ดอกไม้ มากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวผมมาเตรียมก่อน คือหม้องนี้มาเทื่อใดเพิ่นก็ให้เข้าเด้ครับ ให้เข้าทุกรอบเลย
อืม
แต่ว่างวดบ่หั้นน่ะบ่ได้มาสองงวดแล้วมั้งเนาะ
แม่น
บ่ได้มาเพราะว่า
โดนแล้ว
ติดภารกิจแล้วก็ยุ่งหลายครับอยู่นี่ <laughs> นี่คันว่าบ่มียุงก็ยังมีอยู่เดะนี่
<laughs> มันอยู่ป่าคือว่าแหละ ธูปจักดอก
ครับ มื้อนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับก็จะมี ขอเลขธูปนะครับ เลขธูปแล้วก็ เลขเซียมซีนะครับ โอ้เซียมซีไปแล้ว ก็ ขอบคุณนะครับแม่ๆ FC นะครับที่ได้ โอนบริจาคนะครับที่ร่วมทำบุญนะครับกับศาลต่างๆนะครับก็ต้องขอบคุณ FC หลายๆนะครับ ทั้งเป็นค่าน้ำมันนะครับแล้วก็ซื้อ ของนะครับมาถวายเพิ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำหวานขนม เอาให้พี่โชคหยิบมา ไปของพี่โชคเลย ของพี่โชคเองฮะ เหมือนลมหนาวสิมาเนาะ
อืม
มื้อเช้าตื่นมาก็จั่งลม
มันยังว่า
มันก็เป็น ช่วงสิหนาวๆเนาะ แสดงว่ามันใกล้ฮอดหน้าหนาวแล้วเนาะครับ
แม่นใกล้สิเข้าหน้าหนาว
เออ โอ้ยว่ายุงมาแล้ว ครับ นะ จานขี้ลายสัตว์มันทิ้ง เอ้ย นี่คือ จุดเลย ก็เงียบสงบดี ถ้ามายามคืนนี่ผมว่าคือสิคักอยู่พี่โชค
โอ้ย
กล้ามาบ่
กล้ามาดอก
แต่ว่าทางหลังคือเป็นปลวกบ่พี่โชค แม่นบ่ มันเป็นปลวกขึ้นทางหลังเนาะ
แม่น
ปกติมีอยู่บ่
แม่นแม่น
เฮามาทุกเทื่อมีบ่
บ่ค่อยมีนะ
บ่มีเด้เนาะ มางวดนี้คือจั่งมีเนาะบัด แปลกๆเด้บัด แต่ผมรู้สึกแบบว่า คือจั่งเพิ่นสิให้อิหยังเราจักอย่างเนี่ย ผมบ่รู้เลย เมื่อคืนผมก็ฝันเด้
อืม
แต่ว่ามันลางๆ ฝันลางๆแบบ
ฝันเกี่ยวกับประมาณหยัง
ประมาณว่า ผมย่างไปเบิ่งหม่องเขาประกาศรางวัลนะ
อืม
กำลังสิย่างไปเบิ่งแล้วแบบ มันแนมบ่เห็นแหม
อ๋อ
แนมบ่เห็นก็เลย เอ้า ตื่นซ้ำ โอเคครับท่านผู้ชม มาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ศาลปู่ตาแก้วพร้อมกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ วันนี้ช่องลูกหลานบ่าวแพ็ก channel ช่องเดิมช่องเก่ามาขอโชคขอลาภนะครับกับศาลปู่ตาแก้ว วันนี้มาขอเลขเซียมซีแล้วก็เลขธูป ไปฝาก FC เทิงเพิ่นอยู่ในประเทศเทิงอยู่ต่างประเทศนะครับ ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก ผู้เพิ่นบ่มีนะครับ ให้เพิ่นได้มี มาขอโชคขอลาภนำศาลปู่ตาแก้ว ก็ให้ศาลปู่ตาแก้วนี่เผยออกมา 3 ตัวตรงๆนะครับ ก็ขอให้ช่องของลูกหลานปังๆ คนติดตามเป็นแสนเป็นล้านเด้อปู่สาธุ โอ้ ยุง พี่โชคเขย่า
เซียมซีบ่
แม่นแล้ว มานะครับ เดี๋ยวนะครับ ระหว่างรอเลขธูปไหม้นะครับ เดี๋ยวจะมาขอเลขเซียมซีนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่โชคนะครับ เพิ่นเป็นคนเขย่าเนาะ
ให้ปู่ตาบอกในไม้เซียมซีนี่ล่ะ
แม่น ให้เพิ่นเผยออกมาเนาะครับ เทื่อละไม้ สามไม้ แต่ว่าคันออกมาเทื่อเดียวสามก็ได้
<laughs>
มาแล้วท่านผู้ชม หมายแรกนะครับ หมายเลข 2 นะครับผม หมายเลข 2 นะครับ โอเคครับ หมายแรก หมายที่ 2 นะครับ หมายเลข 7 นะครับท่านผู้ชม หมายเลข 7 เด้อ 7 กับ 1 ก็พี่น้องกันนะครับ พี่น้องกัน แต่ว่าผู้เบิ่งอยู่แล้วเพิ่นก็จะฮู้อยู่
แม่น
ผู้เพิ่นติดตาม
ตัวที่ 3 โอ้
ฟ้าวบ่นี่ แต่ว่าอันไหนลงมาก่อน เอาใหม่บ่ เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอ้โห คือลงเบิดเด้อ
โอ้ มันให้สองตัวท่านผู้ชม คือมันให้สองตัว มันออกมาเบิดนี่
ว่าน่าจะลงเบิดเด้อ เอ้ย
แต่ว่าผมก็เคยเห็นเด้
บ่เคย
หรือว่าเพิ่นให้ส่ำนี้ อาจจะเป็น 0 เนาะ แม่นบ่ อาจเป็นตัวที่ 3
ยังว่าบ่เคย บ่เคย
ตัวที่ 3 ผมว่า
ออกหมดปานนี้
แสดงว่าเพิ่นให้แล้ว โอเค
ไม้หนึ่ง
สอง เอ้า เฮ้ย เห็นเหลือไม้เดียวบัด
จักเหลือมันอยู่พี่
เอา หมายเลข 1 นะครับ หมายเลข 1 ที่แรกผมกำลังสิบอกว่า 270 แต่มันเหลือไม้หนึ่งอยู่นี่ 270 เหลือ 271 นะครับท่านผู้ชม เป็นไปได้เบิดนะครับ
หรือสิแค่สองตัวก็ได้
หรือสิแค่สองตัวก็ได้
แต่ที่สาม
แต่ว่าผมเพิ่งเคยเห็นนี่เด้ ออกมาเบิด ผมไปเขย่าอยู่ไส หรือว่าทีมงานเขย่าก็บ่เคยเป็นแบบนี้นะ เอาผมว่าก็คิดว่าน่าจะมาอยู่ดอก เพราะแปลกนะท่านผู้ชมเพราะปกติเราเขย่าจั่งซี้บ่ออกมาหลายปานนี้เดะ
เนาะเหมือนเลย
อันนี้ออกเบิดเลย ประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชม อาจจะเขย่าแห้งหรืออิหยังก็บ่รู้ล่ะ
เนี่ย
แต่ว่าเพิ่นก็ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นก็เขย่าค่อยๆเดะ แต่ว่าออกมาเบิด เอา ตอนนี้เลขธูปก็ไหม้ สองตัวแล้วครับ ไหม้มาแล้วสองตัวนะครับผม ผมเคยเห็นนี่แหละพี่โจ๊ก แต่ว่าข้างในคือเป็นปลวกเป็นอันนี้ขึ้นเนาะ เฮามาเที่ยวก่อนน่ะมีบ่
เที่ยวก่อนบ่ได้สังเกต
เนาะเฮาบ่ได้มาสองงวดแล้วเดะนี่ เอาจั่งซี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาส่องเบิ่งนะครับนี่มีหยังน่าสนใจแหน่นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งบริเวณรอบๆนำนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆครับไปครับ ไปกันครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนะครับนี่ เรียกถูกกับไหมว่าท่านในเบิดนะครับ นี่ที่ผมมาที่เป็นปวกกันมานี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ อาจจะบ่ได้ เข้าไปทำความสะอาดข้างในนะครับก็เลยมีปวกมีหยังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับ ไปพี่โชค ทางใด
ซื้อเสานี่เสาเนี่ย
มองเสาบ่ติ อันนี้ อ้าวแล้วท่านผู้ชม เป็นเรียกหยังเนาะบัด ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับก็ต้อง
มันเป็น 8
ฝากคอมเมนต์ได้เลยครับผม ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับว่าเห็นเป็นเลขหยังนะครับ นี่ผมก็ เบิ่งบ่คือกันนะแต่ว่าผมเบิ่งก็จังมันเป็นเลข9กับเลข8ว่ะ นะครับ บ่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ ฝากพิจารณาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับ นี่ข้างหลัง ก็จะเป็นป่าซ่านะครับ แถวนั้นเห็นอยู่ไสเนาะ ที่เป็นตัวเลขนี่ชัดแห้งดีท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นแล้ว นี่จากคลิปที่แล้วนี่ผมเห็นนี่จะเป็นห้อยอิหยังนะท่านผู้ชม อาจจะเป็นห้อยมือหรือห้อยหยัง นะครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม นี่ข้างหลัง โอเคครับ เลขธูปไหม้เบิดไว้เนาะ เลขธูปไหม้เบิดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็อย่าลืมนะครับ เลข พ.ศ. สร้างนะครับ นี่ ติดทำไม ติดยังวะ นี่นะครับ 7 เมษายนนะครับ 2542 นะครับผม พ.ศ. สร้างนะครับ เลขธูปไหม้เบิดแล้ว เลขน้อยหนึ่ง เบิดไป เบิดแล้วนะครับ หม่องกลางนี่เลขหยังเนาะพี่โชค มาเบิ่งเนาะ หม่องกลางนี่เลขหยัง เห็นบ่นี่ ตรงกลางนี่เป็นเลขอะไร เป็นแต่ว่าข้างเทิงนี่เป็น 3
นี่ไง เลข 9 เลข 0 เลขมันมีข้างเดียวเนาะ
แม่น เป็น 9 หรือเป็น 0 ก็ได้นะท่านผู้ชม 392 หรือ 302 หรือ 312 ท่านผู้ชม 312 บ่ เห็นข้างเดียวนี่ หรือ 37 อันนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ทางผมก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 ตุลา 2567 นี้นะครับผม
ครับ
ก็ขอให้เฮงๆ มันๆ ปังๆ นะครับ นี่ครับ ศาลปู่ตาแก้วนะครับผม นี่คนเพิ่นนั่ง นี่นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับ เลขธูปผมบ่แน่ใจคือกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ก็อันนี้ผมก็ถ่ายเป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับ ฝากกดติดตามให้นำ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการหาแนวทางใหม่ๆ นะครับ ตามศาลต่างๆ มาฝากท่านผู้ชม FC ทุกคนนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้กราบลาปู่ ศาลปู่ตาแก้วนะครับ ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ นะ ขออย่าลืมนะครับ ติดตามช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับผม ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ มาวิน channel น้องน้ำ channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผม สำหรับ FC นะครับที่จะร่วมบริจาคนะครับ ทำบุญนะครับกับศาลต่างๆนะครับ หรือว่าสนับสนุนทางช่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม โอเค ตามนั้นนะครับ สาธุเด้อนะครับ ผมเป็นสะพานบุญนะครับ มาฝาก มาเป็นสะพานบุญ เอาโชคเอาลาภไปฝาก FC ทุกผู้ทุกคน ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆ หมานๆ ปังๆ งวดนี้ครับ สาธุครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ